ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ BELL นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เซฟเฮล่านะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ พอดีมีตังอยู่ ร้อย เอฟ นะครับ ก็แบบว่าเราไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เห็นใครเดินผ่านนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ สิบ ล้านนะครับ อ่า วันนี้เราจะมา ให้ทั้งหมด สิบ คนนะฮะ มาดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกนะครับ แล้วก็มีของที่ผมไม่ได้ใช้นะ น่าจะมีเท่านี้นะที่มันเหลือนะครับ จากการที่ขายไปหมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเดินหาก่อนนะครับ ว่าใครที่ กระดุกกระติกบ้างนะ แต่คนก็หายไปเยอะนะครับ อ่ะ เห็นแล้ว ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ ตัวนี้นะ ดูดิ เขาจะกด รับหรือเปล่านะ โห นับหนึ่งถึงห้านะครับ โอเค หนึ่ง สอง อ่ะ มาครับ เอา มันให้ทำไมวะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่เอา เอา เดาผิดตัวหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เดี๋ยวรอเขาเดียวก่อนนะครับ เขาอาจจะให้ตังค์ผิดตัวนะ อ่ะ ได้นะ <laughs> จะเอาตังค์ไหมเนี่ย ลองเดาดิ โอ้เขาแลกเปลี่ยนอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวขอนับหนึ่งถึงห้านะ ถ้าไม่มีอะไรผมก็ไปคนอื่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ตอบแล้วพอดีเลย เดี๋ยวไป คนนี้ก็ไม่ได้ให้อะไรมากนะ อ่ะ เอาหมวกกัปตันไป แล้วก็เงินสิบล้านนะครับ อ่า ให้ครับ ให้ อ่ะ เราไปหาคนใหม่ก่อนนะ ไปที่เมืองอะไรดี กำ <laughs> มันจะกำทำไมกูให้ โอ้ เอาเป็นเมืองพายอนนะ มาดูดิว่าจะมีใครเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะครับ ก็ เฮ้ย ทำไมมันล้างจังอะ คนไปไหนหมดวะ ไม่น่าจะมีคนอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กด วี ไอ พี ดิ ของแม่งเยอะ อืม วี ไอ พี อยู่ไหนวะ อ่ะ นี่ครับ เจอละ ต้องเติมพลังหน่อยนะ อ่ะเราก็ไปที่นากาเนาะ ไม่รู้นะว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่านะครับ นากานะ มาดูดิว่าใครยังกระดุกกระดิกไหม นี่เจอแล้ว เจอพระแล้ว ดูดิเขาจะ ตอบเราหรือเปล่านะครับ อ่ะ ไม่มีอะไร เขาก็ตอบ เอาอะไรไปดี เอา เอา เอาโล่ไปแล้วกันนะ เพราะมันก็ไม่มีแล้ว <laughs> รู้จักด้วย <laughs> สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีเหมือนกันนะครับ <laughs> แจกครับแจก คนละสิบเอ็ม ครับ ไปครับ เศษตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน แต่ดูดิ ดิ แย่ไหมไป เจ็ดสามอ๋อเขาคงคุยกันนะ เอาเป็นเทเทควันโดตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่ะกดเดียวเอาไป อ่ะงงไม่ต้องงงครับผมให้ครับไม่ต้องงง <laughs> ก็เดี๋ยวหาผู้โชคดีอีกก่อนนะครับ อ่ะอีกเจ็ดคนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าใครกระดุกกระดิก เดี๋ยวเราเข้าไปใน อยากให้เศษตัวนี้ว่ะ โนเบียดไข่วะเดินไปเดินมา อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองก่อนนะครับ ไปหา เดี๋ยว ขอไปเมืองอีกดิก็เป็น คริฟเฟนนะ มาดูดิว่าใครยังเดินอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีคนเดินก็รับไปเลยครับ ผู้โชคดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดิ คนก็หายไปเยอะนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นนะครับ ก็ไม่มีใครกระดุกกระดิกวะ อ่ะเจอแล้วไนท์ไนท์ไนท์เจอแล้ว เร็วได้ไหมวะ เดี๋ยวขอนับหนึ่งถึงห้านะครับ ถ้าเขาไม่ตอบก็ อดไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ขอคำสุดท้าย อ่ะ พอดีเลย อ่ะ เสร็จพี่เลี้ยงไป เดี๋ยว อ๋อ รู้จักกันด้วย ครับ เคยเห็น อ๋อ ขอบคุณครับ ผมไปแล้วครับ รอค่ายใหม่เปิดนะครับ อ๋อครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ รู้จักกันอีกนะ อ่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกนะ อ๋อครับ เข้ามาดูได้ครับ แต่ว่าอาจจะเอาลงช้าหน่อยนะครับ อ่ะ อีกหกคนนะ เดี๋ยวเราไปที่เมืองใหม่ ชอบชอบ อ๋อ ขอบคุณครับที่ชอบนะ ไปที่เมืองอะไรดี อ่ะ ไปมอดิ ขอไปมอนะครับ ขอเดินหาก่อนนะ ว่าพอจะมีใครกระดุกกระดิกหรือเปล่านะครับ อีกหกคนนะ ก็คลิปนี้มันก็ ยาวๆหน่อยนะครับ แวบๆอ่ะ นี่ไงเจอแล้ว ไม่ต้องพูดเลยมาก เร็วเลย เอาไปเลย ดูที่เขาจะตอบไหม อ่ะ นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ไม่เป็นไร คนใหม่ครับ เดี๋ยวลองหาดิ มีใครบ้างกระดุกกระดิกแถวนี้ <laughs> เจอก็รับไปนะครับ อ่ะ นี่ไงกูเจอแล้ว เดี๋ยว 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 รอก่อน โอ้โห ไปแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร เราหาคนใหม่ครับ นี่ไง เจอแล้ว ไหนวะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เอาไปเลย สิบล้านนะครับ เอาดูที่เขาจะเอาไหม <laughs> เอาไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ อ่ะ นับหนึ่งถึงห้า ถ้าไม่เดียวใหม่ ผมก็ อ่ะ คงไม่เอาแล้วแหละ ผมว่าไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมาก เก็บไป <laughs> คงไม่เก็บแล้วล่ะ สงสัยว่าเขาคงจะมีอยู่นะ เดี๋ยวลองหาใหม่ดิ ทำไมมันเงียบจังวะ ก็อย่างที่บอกครับ คนคงเลิกเล่นแล้วนะ เห็นแม่ค้าตัวนี้เดินไปเดินมา อ๋อ ขอบคุณมากครับ ที่ดูตลอดนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยว เห็นแม่ค้าคนนี้เขาแปลกๆว่ะ อ่ะไม่มีอะไรมากเอาไปยี่สิบเลย จะได้แบบว่าจบเร็วๆนะ คนนี้ก็ดวงดีหน่อยนะครับ เห็นเขาเดินไปเดินมา ก็อ่ะ อีกสองคนนะครับ ก็สองคนสุดท้ายนี้ผมจะให้เป็นคนละยี่สิบล้านนะครับ จะได้แบบว่าคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะ เดี๋ยวขอดูตัวละครก่อนนะครับ ว่าใครที่แบบว่า พอที่แต่งตัวจนๆนะ เอาไปเลยนะครับ เราไม่ได้ถือนะ แบบแวบแบบแวบไม่รู้นะว่าคนนั่นจนหรือเปล่านะ <laughs> หรือว่าอาจจะรวยกว่ากว่าผมก็ได้นะครับ อ่ะเอาเป็น อาร์เชอร์ตัวนี้แหละ ของก็ไม่มีนะ ก็เดวดิเขาจะอยู่ไหมยี่สิบล้าน เอาอะไรไป เอาดาบไปด้วย ให้ แถม อ่า อ่ะอีกคนนึงนะครับ คนสุดท้ายนะ จะมีใครไหมวะแถวนี้เดี๋ยวลองเดินดูดิว่าจะมีใครเดินผ่านแถวนี้ไหมมีใครไหมกระดุกกระดิกอ่ะวิ่งครับ วิ่งหาดิ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนสุดท้ายนะครับ เหมือนมาตกตรงเดิมนะ นี่ไงไม่ต้องพูดอะไรมาก เอาไปเลย คนสุดท้าย เจ้ามา <laughs> อ่ะ กดละ อ่ะ ให้ หมดแล้วครับ คนสุดท้ายนะ ดูที่เขาจะเอามา <laughs> คงไม่มีใครกดยกเลิกนะอ่ะ สรุปครับ คลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับ ร้อยเอ็ม นะ ก็สามคนสุดท้ายอาจจะได้เยอะหน่อยนะครับ คนละยี่สิบล้านนะ เพราะว่าผมไม่อยากทำคลิปยาวนะ กลัวมันนาน คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ